ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ วินิจกุล อาจารย์ประจำหน่วยโรคติดเชื้อและเวชศาสตร์เขตร้อน ภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดเผยว่า นับตั้งแต่ช่วงสงกรานต์ที่ผ่านมา จำนวนผู้ป่วยโรคติดเชื้อในระบบทางเดินหายใจ อาทิ โรคไข้หวัดใหญ่ และโควิด -19 มีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะโรคโควิด -19 แม้ยังไม่พบการระบาดเป็นกลุ่มก้อน แต่จำนวนผู้ป่วยที่เข้ารับการตรวจและพักรักษาตัวในโรงพยาบาลก็เพิ่มขึ้นชัดเจนเมื่อเทียบกับช่วงก่อนหน้านี้ ปัจจัยที่ทำให้ยอดผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอาจมีความเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง ฝนที่มาเร็วกว่าปกติ และกิจกรรมรวมกลุ่มขนาดใหญ่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมาอีกทั้งเชื้อโควิด -19 มีการปรับตัวให้แพร่กระจายได้ง่ายขึ้น และส่วนใหญ่ผู้ติดเชื้อจะมาจากอาการเพียงเล็กน้อยและแทบไม่มีอาการ ส่งผลให้โรคแพร่กระจายได้โดยไม่รู้ตัว อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีหลักฐานชี้ว่าการระบาดของเชื้อสายพันธุ์ใหม่มีความรุนแรงเพิ่มขึ้น เชื้อไวรัสที่พบยังคงอยู่ในกลุ่มโอมิครอน แม้จะกลายพันธุ์ต่อเนื่อง แต่ยังไม่พบการพัฒนาสายพันธุ์ที่ส่งผลให้เกิดโรครุนแรงมากขึ้น หรือแพร่ระบาดใหญ่แบบที่ผ่านมาผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปรเมศวร์ระบุว่ากลุ่มผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่อภาวะแทรกซ้อนรุนแรงยังคงเป็นกลุ่ม 608 ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว และผู้ที่มีภูมิคุ้มกันต่ำ ซึ่งควรรีบเข้ารับการตรวจและดูแลรักษาอย่างเหมาะสม ส่วนผู้ที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แต่มีอาการไม่มาก สามารถรักษาตามอาการได้โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาต้านไวรัสประชาชนควรยึดหลักสุขอนามัยอย่างเคร่งครัดได้แก่ หลีกเลี่ยงสถานที่แออัด สวมหน้ากากอนามัยเมื่ออยู่ในพื้นที่เสี่ยง ล้างมือให้สะอาดและถูกวิธีอย่างสม่ำเสมอ หากมีอาการไม่สบาย ควรใช้ชุดตรวจ ATK ตรวจเบื้องต้น และงดทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นจนกว่าจะหายดี หรือหากมีอาการรุนแรง ควรรีบพบแพทย์ทันที